สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ ใช่ RuBisCo ใช่ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมชอบ ผมเล่นแล้วแบบ เฮ้ย มันจาด มันจาด เออผมลืมมาคุมเครื่องมานี่หว่างั้นผมโซนเลยละกัน ผมเล่นโซนนะทุกคน โอ้ อย่าเพิ่งปั่นกันล่ะ โอ้ ว้าว อู้หล่ะลา ไม่พับไม้ด้วย โอ้โห ตึงเกินน้องชาย โอ้โห โอ้ คนนี้พับไม้ คนนี้บอก เออ ไปละ ไปอยู่ละ พับไม้ก็ได้วะ ตรงนู้นมีคน ผมได้ยินเสียงนะ เก่งมากครับ ทำดีมาก คือผมแบบวันนี้ผม present งานไม่ค่อยดีเว้ย ผมจะมาลงกับพวกคุณนี่แหละ <laughs> ผมแบบวันนี้แบบแย่มาก ขอโทษด้วยนะเซอร์ที่คุณต้องเจอผมตอนอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เออ ผมแบบ present งานได้แย่มาก เป็นคนที่พูดต่อหน้าห้องได้แย่มาก แล้วมันเป็นมหาลัยด้วยไง แล้วก็อายไง ฮะ อายสาว อายสาว <laughs> แล้วก็อายหญิงอะดิ โอ้ น้องชาย พี่ยังไม่ตึงสละกึงเลยอ่ะ อุ๊ แหลกแหลก sorry ไม่ ผมไม่ให้เครื่องนี้เสร็จหรอก เราก็อายสาวดีน้องชาย โอ้โห แล้ว สาวก็มีแต่คนเก่งๆอย่างเงี้ย คณะแพทย์อย่างเงี้ย ผมก็อายแพทย์เหมือนกันนะคะ LA อย่างเงี้ย ศิลปศาสตร์อย่างเงี้ย เด็กแบบ โอ้โห เด็กเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ๊ย ไง แหลกว่ะ เฮ้ย ผมขอแป๊บนึงนะ มันแหลก โอเค เออ ผมต้องซื้อ <laughs> iPad ใหม่แล้วปะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน มันแหลกจริง เล่นตัวอื่นก็ไม่แหลกนะ หรือแบบ เอ้ย กุญแจเหรอ กุญแจเหรอ ไม่ ผมไม่เครื่องนี้เสร็จหรอก คุณไปเอาเครื่องอื่นนู้น เออ เอ้า โดนตรงนี้หาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไล่ตีอย่างเดียวเลยไม่สนละ น่าจะออกทางนี้ ใช่ออกนี้จริงด้วย โหแต่เขาลากผมไปไกลมากนะ ผมปล่อยนะตรงนู้นอะให้เครื่องแถวนั้นมันเสร็จไป ผมนับเครื่องแล้วแหละ ใช่เมื่อกี้ผมอัดอีกคลิปหนึ่งโคตรนานทุกคน นานเป็นป่าช้าเลยเอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยโอเค เอ้ยล้มเลยเหรอน้องสาวเดิน เดินในพุ่มไม้อะก็ระวังพี่นะ เป็นไงพี่อะดักตีดักตี ตีหมดไม่สนว่าลูกใคร เฮ้ยเขาไปเอามาจากไหนอะ อยากมีเหมือนกัน โอเค ทำไมผมวางตรงเครื่องนี้ไม่ได้วะ ใช่ ผมอะอยากให้เขาปั่นเครื่องแถวนั้นให้เสร็จมันเหลือ3เครื่องไง เราก็มาปั่นเครื่องนี้ผมจะทำทรงไล่เครื่องนี้ เอ้ยเลื่อนติดอีกอะ พับไม้ผมไม่เข้าหรอกผมรู้สเต็ปเนี้ย เขาเรียกว่าสเต็ปดาวบ้านดอนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้พาดพิงใครนะ เดี๋ยวโดนฟ้องอะไม่มีตังค์อยู่ด้วย เอ้ย มันต้องเหมือนต้อง moonwalk ว่ะนี่ เหมือนเราจะต้อง moonwalk นะทุกคน เช็คเช็คโอเค เอ้ยวางได้แล้ววางได้แล้วโห สวยจัดสวยจัดสวยจัดทุกคนสวยจัดโซนโซน เฮ้ย เพื่ออะไรอ่ะ เขาทำเพื่ออะไรเมื่อกี้เราไม่เข้าไม้ด้วยนะ เฮ้ยมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะถ้าเราเล่นโซนอะแต่ว่าถ้าแบบใครชอบแบบ ดูการทรงการโซนก็น่าจะชอบแหละ มั้ง ไปเลยไม่เป้าหมายเราคือเก็บ4โซน ตรงนี้ไม่มีโดนเหรอ เช็คอยู่นะ มันค่อนข้างจะนานหน่อยนะตัวโซนอะ โอเค โอเค ฮึบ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  เอ้ย อะไรอะ ผมกลับนะผมกลับนะ เครื่องนั้นจะเสร็จไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบ ไม่เดี๋ยวผมโซนไม่ได้ ลูกนี้เอาเทียบเครื่องมาดีกว่าเออจริงลูกนี้เอาเทียบเครื่องมาดีกว่า ตรงนี้ไม่มี เขาออกด้านนู้นว่ะเขาไม่ได้มาด้านนี้ เขาบอกเฮ้ยอย่าโซนเลยพี่ชายผมขอโทษอย่างเงี้ย โอเคเหลือ2เครื่องเฮ้ยเหลือ2เครื่องก็ตรงนี้กับตรงนู้นเองดิ โอเค เหลือตรงนู้นฮิวกันตรงนี้น่าจะปั่น เห็นละ ไม่ไหวแล้วนะแอบปั่นอย่างนี้พี่ก็ไม่ชอบนะ เอาตายเลยเหรอ อุ้ย Die Hard ด้วยโอ้ว้าวว้าวว้าว เก่งไม่เบาเลยนะสาวน้อย งานไล่ฆ่าบ้างดีกว่าอ้าวติดอีกอะมัวแต่ดูหลังไงเราอะ จริงมัวแต่ดูหลังไง เพื่อนมาทุบไม้ ไม่มา ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้ ไม้ตรงนี้ก็มี อ๋อนี่ไงวางได้ยัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หืมหืม หืมอะไรอะไรครับเฟิงหมินเฟิงหมินเข้าไม้เปล่า ขอบคุณ ข้างในมีที่ตรวจข้างในมีที่ตรวจเอ้ยเล่นหเล่นหินเล่นหิน เล่นเป็นนะเนี่ย มาลงมาหลบหลบหินตรงนี้ ซ้ำนะซ้ำนะผมตัดนะผมตัดนะ เดินไล่แย่มากอะเฟิงหมิน คือแบบ การกระจัดเราไม่เท่ากันไงการกระจงกันกระจัดเสร็จแล้วว่า คือระยะทางมันไม่เท่ากันอะ เอ้ยลงไปลงไป เฮ้ยทำมาเป็นทรงเป็นเซียนะทำเป็นลงเป็นล่อ ฮึบ ฟึบ โอ้ว้าวโอ้ลาลา ผมจะเก็บอันนี้ มาไว้ตรงนี้ ไว้ไม่ได้เหรอเอ้าทำไมไว้ไม่ได้ โอเคสแกน โอเคโอเค not bad not bad เจออีกแล้วเหรอ โอเค เหมือนจะมาช่วยเพื่อนปะ มีคนล้มอยู่นะ เฮ้ยเอ้ย เอ้าไม่พับไม้ด้วย มีคนไปช่วยคนล้มยังอะ ผมมีกั้นหน้าต่าง เล่นหน้าต่างดิเล่นหน้าต่างดิ พับไม้ด้วย เอ้าทำไมไม้แตก ไม่เป็นไร ลุกทำไม ลุกทำไม <laughs> ลุกทำไมใครให้ลุก ไปไหน หน้าต่างไหมไม่นะ อะไรอะไร อะไร อะไร <laughs> ล้มแม่งให้หมดนั่นแหละไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องชุบกันแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนโอเคเจ็บอยู่ใช่ไหม โหเครื่องนี้อยากจะติดไม่ติดแล้วอะ แบบ ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ ไม่มีนะ มีคนไปชุบยังมีคนไปชุบยัง นี่ไงมาแล้วช่วยเฟิงหมิ่นเหรอ 72ไว้ดิ เอ้าอีกคนไปไหนอะ เอ้า ไปไหนแล้วนี่ ไม่อยากแขวนเลยอะอยากไล่ตีเรื่อยๆอะเอางี้เอางี้ให้ขอช่วยกันแล้วผมก็ไล่ตีเรื่อยๆดีกว่า เราจะไม่ชุบเราจะไม่ชุบ เอ้ยเราจะไม่แขวน คนนั้นจะไปชุบคนนั้นจะไปชุบคนนั้น เอ้า เอาไปไหนกันอะ ผมไม่อยากจะแขวนเลยอะมันจะง่ายไปทุกคนมันจะง่ายไป มันอยู่แถวนี้แหละจำได้ จูบหลังนะ69ไม่ใช่69 72 69อีกอะ ลงไปนอนลงไปนอน เหมือนปั๊มแต้มเลยแต่ไม่ได้ปั๊มแต้มนะผมแค่อยากแบบให้เซอร์เขามีแบบโอกาส โอเค นั่นไง โอกาสครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่10อะเอาให้สัก10ครั้ง20ครั้งไป ผมทุบแล้วผมวิ่งเร็วนะ ผมทุบแล้วผมวิ่งเร็วนะ คุณผมทุบแล้วผมวิ่งเร็วนะ เดี๋ยวผมต้องแขวนอะไรไปเนี่ยฮะต้องแขวนอะไรบ้างเนี่ย อะไรอะ โอ้โหหลอนตัวเองเด้อ <laughs> ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยยืนนิ่งๆแล้วก็ไป แล้วก็ไป ทุกคนเฮ้ย เอ้า อ๋อไดฮาร์ดเหรอ นึกว่าล้มนึกว่าล้ม นี่ไงมาช่วยเพื่อนสิ แหลกนิดหน่อยถึงปานกลางแหลกเลยล่ะ ไปเอาอีกคนนึงมาช่วยไปเอาอีกคนนึงมาช่วย เอ้าตายหมดแล้วเหรอ ไม่สิ มันจางอ่ะผมไม่เห็นเว้ย ตายยังวะเนี่ย ผมไม่น่าปรับจางเลย อ๋อแสดงว่าเขาแอบอยู่เขาแอบอยู่ทุกคน เขาจะแอบได้สักกี่น้ำกันเชียว ผมเดินหาดีกว่าผมไม่อยากให้ใครรอดทั้งนั้นน่ะ ตายทีแล้วผมก็ใจดีให้รอดทั้งคนนึง จริงๆผมก็แบบไม่ต้องหาก็ได้นะคือแบบผมมีไอ้นั่นอะ ตาเล็กตา ชอบแอบอยู่ริมแมปพวกเนี้ย ไม่ใช่นี่หว่าโม้อะไรเนี่ย นี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ เขาอยู่ซ้ายเขาอยู่ซ้าย เดี๋ยวคนนี้ก็ตายไม่เอา เล่นกันใหม่เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย เพิ่งรู้ว่าตายไปคนหนึ่ง จริงเพิ่งรู้ว่าตายไปคนหนึ่ง มันบางอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้ดู เอออีกรอบนึงน่าจะดิ้นแล้วล่ะ ไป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  โอเคนำไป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  นำไป เออนำไปนำไปนำไป เออ นำไปดิ <laughs> นำไปให้หน่อยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยทำไมตัวเหลือแค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวผมให้รอดเดี๋ยวผมให้รอด ให้รอดดีไหมอ่ะ ให้รอดดีไหมอ่ะให้รอดดีไหมอ่ะ อยากรอดไหมอยากรอดไหม อยากรอดไหมอยากรอดไหม มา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  เข้ามาเข้ามาเอ้า เข้ามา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  เออ <laughs> เฮ้ยดูดิอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ปล่อยได้ไหมอ่ะไม่ปล่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ปล่อยได้ไหมอ่ะ นี่นี่ตามมาตามมาลงมา ลงมาลงมา ลงมา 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 ลงไปลงไปลงไปเร็วๆเอออย่างนั้นแหละเออลงมา ลงมาลงมา โห killer สั่งเซอร์ได้อะก็คิดดูแล้วกันเอาไปไปขึ้นไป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  ไปไปไม่ต้องรอดหรอกเราอะผมใจดีไปแล้วไปไป ไปไปครับไปครับเอาเสาไหนจองเลยจองเลยเอาเสาไหน เอาเสาไหนจองเลยโอเคเสานี้นะ โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากไปไปไป เอาเสานี้นะเสานี้นะไปไปไป อาริกาโต Thank you thank you very much very much อยากรอดไหม ขึ้นไปขึ้นไป ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไป ไม่ต้องไม่ต้อง ขึ้นไป <laughs> เอออยากให้เขารอดไว้อ่ะ ไม่เอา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 ไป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 ให้รอดก็ได้ไป มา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 ไปไปไป ขึ้นไปขึ้นไป ไปไปไปหาหลุมไปไปหาหลุมไปหาหลุมไปไปไป ขึ้นไปขึ้นไปเออ ไปหาหลุมไปหาหลุม พามานี่มานี่เอ๊มานี่ดิ เออมาหาหลุม เออ ไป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  เร็ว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 ตามมาหลุมอยู่แถวนี้แหละ มีไหมอ่ะ หาหลุมด้วยกันหาหลุมด้วยกัน มันสแกนหลุมไม่ได้เหรอ อยู่ไหนเนี่ย หลุมไม่มีเลยอ่ะ หลุมอยู่ไหนอ่ะ อืม หลุมอยู่ไหนวะ โอเครอก่อนตามมาตามมา ตามมาตามมา เอ๊ะหลุมหายไปไหนอ่ะ ตามมาเปล่า หลุมอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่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  ไปเลยไปเลยไปเลย มานี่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  เปิดประตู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  เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู อ่ะเปิดเปิดไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเรียกโดรนกลับก่อน ไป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 ผมให้ไปผมให้ไปใจดีใจดี อู้ ทำไมตอนเราเล่น Nurse ไม่เห็นมีคนทำอย่างนี้กับเราเลยมีแต่คนบูลลี่เรา <laughs> ไปสิไปสิให้ไปเนี่ยไปสิ อ๋อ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 ต้องเก็บก่อนเหรอ อึ๊บ ไปไปไป ไปเลยไปเลยบ๊ายบายเจอกันเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> killer อะไรเนี่ยไม่ได้นะ เอนิตี้ไม่พอใจอะเนี่ย เอนิตี้ไม่พอใจอะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวนะผมขอคุยกับเขาก่อนเอ้าไม่ขึ้นด้วยโถ บ๊ายบายบ๊ายบาย เอ้าพิมพ์ไม่ได้เหรอ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย